สวัสดีจ้าพี่น้อง มาในชุดแบบ <laughs> บ้านๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ วันนี้พาเข้าครัวคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปกิน สิไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ส้มเนาะค่ะพี่น้อง กล้องคือจั่งบ่ค่อยสว่างปานใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กล้องบ่ค่อยสว่างเนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเข้าครัวนำกันค่ะ ชุดใส่เสื้อหมากกะแหล่ง <laughs> ไปค่ะพี่น้องจ้า ดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วเนาะจ้า พี่น้อง ข้อยสิคิดอยากกินซุปหน่อไม้ส้มเนาะ ซุปหน่อไม้ดองเนาะค่ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ต้มซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอาหน่อไม้มาต้ม หน่อไม้ดองมาต้ม หน่อไม้ดองแบบสับเนาะค่ะ หน่อไม้ดองแบบสับนะคะ คืออยากซุปหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้ม ซิมเบิ่งว่ามันเปรี้ยวหลายหรือเปรี้ยวหน่อยพี่น้อง เปรี้ยวหน่อยนึงเนาะ ต้มให้มันอัน ฆ่าเชื้อมันนำเนาะพี่หัน ต้มให้มันจืดซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง ต้มให้เดือดเนาะ เชื้อยามเฮาไปกินมันจั่งท้องบ่เสียเนาะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยมันสิมีสารอีหยังอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง มันแบบ ต้มให้มัน หน่อไม้ส้มเนาะค่ะเนาะ ต้มให้มันอันนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้า ค่ะพี่น้องจ๋าพอแล้วนะคะต้ม แค่นี้ก็พอแล้วโดนแล้วประมาณเราต้มโดนเติบเนาะ ประมาณ10นาทีหรือ10กว่านาที15นาทีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างน้ำออกนะพี่น้องเนาะ คั่วบักพริกดิบนะคะพี่น้องขอสิซุปใส่บักพริกดิบนะคะเนาะ คั่วพริกสดนะคะใส่พริกสด อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าสิตำบักพริกนะบานนี่ ตำพริกนะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องตำบักพริก พริกดิบแล้วแล้วเนาะพี่น้องเขาจะเอา หน่อไม้ดองลงเลยค่ะพี่น้อง เอาไม่สมนะคะ ต้มเรียบร้อยนะคะ ใช้พริกดิบนะคะพี่น้องตำอีก ตำให้เพิ่นแหลกนะคะพี่น้อง ที่จริงมันตอนหน่อยอยู่แล้วล่ะค่ะซุปเลยก็ได้เดี๋ยว ก็สิตำให้มันเข้ากันจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แล้วจังจะปรุงบัดนี้ ใส่ผงนัวนะคะพี่น้อง ใส่ลงไปจักหน่อย ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่วนะพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักสิใส่เด้อค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อยพี่น้อง ใส่หอมที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักหอมเฮานี่แหละค่ะพี่น้องผักกะ ผักชีเลื่อยใบสะระแหน่นะคะ ใบสะระแหน่ก็มี ใส่ไปโหลดพี่น้อง ตำบาดนี้เนาะ หอมหอมพี่น้อง จะแซ่บ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้อง แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า จานใส่เนาะค่ะพี่น้อง จานมาใส่ โอ้ย ฮ้อนเลยเด้อพี่น้อง เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้ส้มเนาะ แต่ผู้ใดอยากแต่งหน้าแต่งตาให้เพิ่นก็แต่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาผัก ให้มีผักหยังก็เอามาโรยหน้า นะคะพี่น้อง สิมีใบสะระแหน่นี่แหละค่ะพี่น้องจ้า โรยหน้าเนาะนี่ เรียบร้อยเนาะค่ะ ซุปหน่อไม้ดองนะคะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ข้อยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง กดติดตามนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ